ทำงานต่อค่ะไปเลย
ท่านผู้ชมครับคลิปที่สองเนี่ยจะสวยงามเพราะว่า อ่าออกจากอ่าโรงแรมมาก็จะมาที่ อ่า จะขึ้นเขา สาบเป็นลิฟต์นะขึ้นรถลงลิฟต์ สวยงาม บรรยากาศโอ้โหน่าหลงไหลมาก แต่ละชั้นก็จะมีร้านขายของใช่ไหม
มีตลอด
อ่ามีตลอดเลย ที่ตอนนี้ก็จะมีร้านค้า อื่นๆนะ นี่เราจะขึ้นลิฟต์ต่อไป ขึ้นรถขึ้นรถอุ้ยนั่งรถบัสแล้วก็จะมาขึ้นรถนี้
สามสาม สามคน
อีกสามคนครับมามา
ทุกอนูพื้นที่เป็นธรรมชาติที่สวยงาม
ข้าวเหนียวเนื้อจิ้มเจียว
โอ้นี่นี่อันนี้พวก ไทยมงใช่ไหมมงมาขายครับมีเนื้อควายเนี่ยแข็งจากเหล็ก ไข่ไก่ไข่เป็ดข้าวหลาม
มันมันปิ้ง
ขึ้นรถลงรถแล้วก็มานี่
มาจ้ามาค่ะมาค่ะ
จะไปขึ้นลิฟต์ต่อใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โหเนื้อควาย อันนี้เป็นอุโมงค์ลิฟต์นี่
เดินไปเลยครับเดินไปนั่งเก้าอี้รอเลยนะครับ
ที่ตรงนี้นะครับมันโอ้โห มันเป็นถ้ำนะนี่เป็นอุโมงค์เพื่อจะไปขึ้นขึ้นลิฟต์ต่อ มันเป็นภูเขา ที่ตรงนี้นี่มาครั้งแรกนะครับเมื่อก่อนมันยังไม่มีแบบนี้ ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นะ นี่เขาเจาะภูเขาเข้ามาแล้วนะ เขาไม่กลัวว่าจะทำลายสภาพแวดล้อม นักท่องเที่ยวมาทั่วโลกอ่ะ เขาไม่เขาไม่มากเรื่อง ขึ้นลิฟต์ต่อขึ้นลิฟต์ต่อ นี่ขึ้นลิฟต์มาสูงสามร้อยเมตรเขาว่านะ
ความสูงดูได้จากไอ้ข้างล่างนะครับดูบ้านข้างล่างนะครับความสูง
ยังไม่เห็นเลยข้างล่าง
ไม่กล้ามองลงไปเลย
ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าวันนี้อากาศดีฮะ อะไรนะชื่อ
สะพานแก้วมังกรเมฆค่ะ
สะพานแก้วมังกรเมฆฮะเนี่ยเราจะไปดูสะพานกระจกนะฮะ อ่าอากาศดีมาก
ต้องใส่ถุงส
ทางขึ้นทางีขึ้น
สีเลือดหมู
อันนี้ทางเขาเรียกทางอะไรเนี่ย
สะพานสายรุ้งนะครับ
สะพานสายรุ้งมังกรฟ้า
ต้องใส่ เลือดหมูนะมันจะถุงอ่ายาง
ทุกคนต้องเปลี่ยนรองเท้า <laughs> ใส่รองเท้าสวมรองเท้าอีกทีหนึ่งเพื่อขึ้นเป็นสะพาน ครับอันนี้เขาเรียกว่าสะพานสายรุ้งมังกรฟ้านะฮะ อ่าซึ่งบรรยากาศตอนที่นี่เย็นมากแต่ว่าอากาศดีวันนี้มีแสงอาทิตย์ด้วยครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพหมู่กันครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ เขาเขาเขาเอาถุง ไหมครับ ยาวไปตรงนู้นถึงเจ็ดร้อยกว่าเมตร เดินไปเรื่อยๆถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้ตามสบายเลยครับท่าน แล้วท่านอาจจะเข้าห้องน้ำตรงนี้นะครับ
ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะลงไปสะพานกระจกนะฮะซึ่ง ถ้าใครเสียวหรือว่า <laughs> ไม่ไม่เคยอยู่ในที่สูงนี่ก็ไม่น่าเสี่ยงนะแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่า อากาศดีมากๆนะครับคือไม่หนาวจนเกินไปแต่ว่าลมนี่โอ้โหเย็นจัดมากเลย
พี่เพชรหันหน้ามาหน่อยสิ
ครับผม
จะไปสายรุ้งมังกรฟ้า
โอ้โห เดี๋ยวเราจะ <laughs> เราจะไปเสียวบนสะพาน กระจกนะเนี่ย
ไปเสียวด้วยกัน
ครับผม ครับไม่เป็นไร
ไปใครจะเสียวตรงนี้
วันนี้คุณหมอมาด้วยเราไม่มีปัญหา
<laughs> เราจะไปเสียวกันตรงนู้นวะซ่าน
กด
หนึ่งสอง
ใช่ไหมดิ
ก็เห็นนะยามันมี
วัน
หนึ่งสองสาม
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่แหมอยากจะสัมผัสมานานแล้วอากาศเย็นสบายสบาย แล้วก็ทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับเขาเรียกว่าทะเลหมอก วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะมีแสงแดดสบายๆเลยนะครับเป็นโชคเป็นความโชคดีปกติก็จะไม่เห็นแดดเลย ใช่ไหมครับ สวยงามฮะแต่นี่เป็นสะพานกระจกแต่ไม่ต้องมองข้างล่างนะเสียว
เหลียวไหม
วันนี้นางเอกมิวสิกของเราก็มาด้วยนะครับ ทำงานบรรยากาศที่สวยงามมาก ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ถ้ายังไงอยากเชิญชวนบรรดาพี่น้องมาเที่ยวที่ซาปาแล้วก็มาที่ สะพานอะไรนะ แก้วมังกรเมฆนะครับแต่ว่าเสียวๆหน่อยไม่ต้องมองข้างล่างมองข้างบนเขาบอกว่าวันนี้โชคดีอากาศดีนะแดดแจ่มใสแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นทะเลหมอกครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นความสุขมากๆเลยนะครับลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามาสัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามที่ซาปาแห่งนี้ครับ โอเค วันนี้คุณหมอพีระของเรากับคุณนาย ครับผมก็มีความสุขมากๆเลยใช่ไหม บนสะพานแก้วมังกรฟ้า คณะพวกเรานอนเกียร์กึ่งได้ตอนสบายพัก หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่
โอ้ สามสี่สองหนึ่ง โอ้ สะพานมังกรอะไรมังกรเมฆ
มังอ๋อสะสะพานแก้วมังกรเมฆอะไรเนี่ย
สะพานแก้วมังกรเมฆ
อืมเป็นไงเพื่อน
อยู่ที่เมือง อ่าซานฟาน
เมืองซาปา ซาซาปา
ไม่ใช่ ซานซีปัง
ซานซีปังอ่ะ
อ่า
ยอดเขาสามสิบปังยังไม่ไป
ใช่ไหม
อยู่ในเขตของเมืองซาปา เวียดนาม
เวียดนาม
ทิวทัศน์ทุกมุมและสวยงาม ครับวันนี้สดชื่นเป็นพิเศษครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าอากาศเย็นสบายไม่ถึงกับหนาวจนเกินไปครับ <laughs> แล้วก็เราเก็บภาพทุกอนูพื้นที่นะฮะสวยงาม
ที่แบบว่าทำให้แบบ ถ่ายแบบเห็นภูเขากับสระ
เราต้องแข็งใจขึ้นไปอีกครับท่านผู้ชม ประตูสวรรค์ขึ้นสวรรค์ให้ได้ อืม นะทางขึ้นมา มาแล้วต้องขึ้นให้สุดครับท่านผู้ชม นี่ยังอีกขั้นหนึ่งโอ้ยแต่ว่ารู้วิธีแล้วขึ้นทำยังไงถึงไม่เหนื่อย เนี่ยโยงเราอยู่บนเหนือเหนือเมฆนะฮะ มองลงไปข้างล่างในเมฆเลย
มัน
ครับเราต้องไปให้สุด อยู่เหนือเมฆ ครับ นี่เราเดินอยู่บนเมฆแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรนะตรงนี้
แก้วมังกรเมฆ
สะพานแก้วมังกรเมฆครับ แต่เราไม่ต้องมองกระจกนะครับถ้านั้นมันจะเสียว <laughs> ไหน
ดูดูที่กำลัง
เออเมฆเห็นไหมเมฆกำลังไขขึ้นเลย โอ้สุดยอดเลยฮะเราอยู่ระดับเมฆฮะ สวยงาม ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมครับเผื่ออยากมา ที่เมืองซาปาและมาที่สะพานแก้วมังกรเมฆแห่งนี้
ค่ะ ผ่านมังกรหยกนะคะ
<laughs> สะพานแก้วมังกรฟ้า
สูง สูงสุดอยู่ข้างบนนะคะเรากำลังจะพิชิตจุดที่สูงสุดนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอกโอเค
อืม เมฆกำลังไหลพุ่งขึ้นมา
สะพานมังกรหยกนะคะ เลยค่ะนี่จุดสูงสุดเลยนะคะของสะพานมังกรหยกที่ซาปาค่ะไม่
เมฆกำลังไหลขึ้นมาท่านผู้ชม เมฆกำลังไหลขึ้นท้องฟ้า สวยๆเลย เห็นไหม อืม สวยงามมากเมฆฮะ เรายืนอยู่บนท้องฟ้านะภูเขาสูงอะ สูงกว่าน้ำทะเลร้อยเอ้ยพันเจ็ดร้อยเมตร
อืมสองพัน
ถึงเหรอ
ค่ะ สองพันกว่า
อ่ะหยุดแค่นี้ เราถ่ายตรงนี้ไปเลย มุมนี้ พออยู่ตรงนี้ ลาแค่นี้ก่อน แล้วก็ไปถ่ายภาพนิ่งเลย กลับเลยพอแล้ว
ใช่ภาพกล้องอยู่นี่ หนึ่งเราถ่ายวิดีโอใช่ไหม กำลังถ่ายอยู่
ครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าคลิปนี้นะครับหลายคนเห็นคงอยากมานะเพราะว่า คือด้วยธรรมชาติที่สวยงามอันดับแรกนะครับสองก็คืออากาศหนาวเย็นฮะแต่วันนี้มานี่เราโชคดีหน่อยฮะมันมีลมอ่อนๆไม่มีลมแรง ถ้าลมแรงในมือนี่ต้องใส่ถุงมือนะ อาอากาศพอดีพอดีนะแต่พวกเราก็ใส่เสื้อกันหนาวกันทุกคนนะไม่ใส่ก็หนาวแน่เพราะลมแรงครับนี่คือเอ่อเขาเรียกเอ่อสะพานแก้วไอ้อะไรสะพาน
แก้วมังกรเมฆ
อ่าสะพานแก้วมังกรเมฆนะฮะในเมืองซาปา ซึ่งมีระดับสูงกว่าน้ำทะเลประมาณเกือบ สองพัน เมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอากาศที่นี่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเรามาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่ผมว่าเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ท่านจะมาทัวร์ไหนก็ได้ครับ ถ้ามาที่นี่มันก็คงจะได้สัมผัสบรรยากาศดีๆครับเอาละครับเอาแค่นี้ก็แล้วกันครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอามาฝากแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีเราจะไป ใน ในช่วงบ่ายครับอันนี้เป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายไปที่ไหนอย่างไรคอยติดตามกันแล้วกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ